ดาราสาวดังไม่ทนแล้ว โพสต์ฟาดแรงหลังดูมายในโหนกระแส ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมแสดงความเห็นอย่างมากกับเรื่องราวของโตโน่ภาคิน และมายแม้กระทั่งคนบันเทิง ยังอดใจไม่ไหวออกมาโพสต์ฟาดอย่างล่าสุดสายป่านอภิญญาโพสต์ข้อความผ่านแอป Threads อภิญญา บอกว่าหน้าไม่อายทั้งหญิงทั้งชาย แช่ว่านโกหกไม่ได้ แต่ผิดศีลข้อสามได้ หนูของแท้คุณแม่เดือดเพราะคุณแม่ให้มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงนิสัยด้วยไหมคะภูมิใจแทนคุณแม่ค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นอาทิเช่น แม่เลิศค่ะ กล้ามากค่ะ ซีนแย่มาก จริงค่ะ ไม่ไหวอะทั้งคู่ เรียกได้ว่าฟาดเดือดเลยทีเดียว มีสะดุ้งแน่นอนครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ